สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันกับน้องแอนค่ะน้องแอนเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นฝัน เห็น คนที่ตายแล้วเนาะค่ะญาติเพิ่นที่เสียชีวิตแล้วค่ะ มาดึงขาเนาะค่ะมาดึงขามาปลุกค่ะ ค่ะแล้วก็เอาเตามาให้เพิ่นค่ะบอกว่าเอาเตามาให้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะและน้องแอนเพิ่นก็เห็นเลขในเตาค่ะและเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดเนาะค่ะสาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องแอนพร้อมๆกันกับสาวนิ้งเนาะค่ะแต่ก่อนที่สิไปรับชมรับฟังความฝันของน้องแอนสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะและตอนนี้สาวหนิงก็ได้เดินทางมายังบ้านของน้องแอนเนาะค่ะและน้องแอนเพิ่นก็ได้ยืนท่าเพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วค่ะค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลากลับไปรับชมรับฟังความฝันของน้องแอนพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะไปค่ะ
สวัสดีครับน้องแอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะน้องแอนค่ะ
น้องแอนครับสวัสดีครับ
หายหน้าหายตาไปโดนเติบเนาะครับ FC เนาะน่านครับ ผมยินข่าวว่าฝันดีครับท่านผู้ชมเว้าสู้ FC ฟังนะครับน้องแอนแนวใดครับเรื่องเล่า
ค่ะ หนูฝันว่าผีน้ามาดึงขาค่ะ เพิ่น
ผีหน้า
แม่นค่ะ เพิ่นมากับหมู่เพิ่นนี่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นคิดฮอดหลานเพิ่นเลยมาหาค่ะ
อืม
เพิ่นตายไปหลายปีแล้วค่ะ
ครับผม
เพิ่น ตายเกิดจากอุบัติเหตุค่ะ
เกิดอุบัติเหตุเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ รถเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมโอ้ยก็ขอแสดงความเสียใจนำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมาแนวไหนก่อนครับ
เพิ่นมาดึงขาค่ะ
ดึงขาเลย
แม่นค่ะ
ครับผม
แล้วหนูก็สะเดิดตื่นเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นมาเพิ่นเอาเต่ามาให้ค่ะ
เพิ่นเอาเตามาให้
แม่นค่ะ
ครับผม
เพิ่นบอกว่าเอาไปปล่อยให้แหน่เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นมาขอส่วนบุญนำค่ะ
ครับผม มาขอส่วนบุญส่วนกุศล
แม่นค่ะ
เตาใหญ่หรือเตาน้อยครับ
เต่าตัวน้อยตัวกลางกลางค่ะ
เตากลางๆพอดีพอดีเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม เตาจักโตครับนี่
เพิ่นเอามาสองตัวค่ะ
เตาสองโต
แม่นค่ะ
ครับท่านผู้ชม เป็นเลขตัวไหนล่ะครับเห็นเลขอยู่บนในเตาหรือจังได
หนูเห็นเลขสามตัว742ค่ะ
742
ค่ะ
ครับผม
เลขสามตัว742อะสองตัวก็69ค่ะ
สองโต69
ค่ะ
อันนี้ ผีหน้าบอกหรือเห็นเลขในเตาครับ
เห็นเลขในเต่าค่ะ
เห็นเลขในเตาเลย
แม่นค่ะ
เพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
บ่ค่ะ
โอ้ครับท่านผู้ชม เต่าสองตัวคันถามมันเปเอากับเต่านี่น้องแอนสิแปลเป็นตัวไหนครับ
หนูก็มัก69ค่ะ เลขสองตัว
แนวเห็นในเตาเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมเอา
เป็นสีหยังคะน้องแอน
มัน ออกดำดำแหน่ค่ะ
ออกสีดำ
ค่ะ
ครับผม เลขสีดำดำเห็นชัดเจนเลย
แม่นค่ะ
ครับ เต่านมสองตัว เว้าได้ว่าเต่านี่ <laughs> บ่ได้
เต่าเว้าบ่ได้ค่ะ
ครับผมเห็นคลิปอันของพอมุ่นเต่าเทวดาได้ครับ FC เนาะอันนี้เต่าสองตัวเว้าบ่ได้ครับคันถามมันแปลเอากับเต่านี่ก็คือ2กับ2อยู่แล้วเนาะครับเนาะ เต่าสองตัวกับ2 4ก็ได้มัน4ขาคันถามมันร่วมกันกับ248ครับ284ร่วมกันเนาะครับเนาะแม่นบ่สาวหนิง
แม่นค่ะ
ครับ
แต่ว่าเห็นในตัวเต่านั่น เจ็ดชัดเจนแม่นบ่น้องแอน
742 เพิ่นเห็น
แม่นค่ะเห็นชัดเจน ตัวเลขชัดเจนเลยค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
หรือสิเอาเป็น842ก็ได้เนาะบ่าวแอม
เต่าสองตัวกับสองอยู่แล้วเต่ากับสี่ขากับเอาสี่คันถาบวกใส่กันก็เป็นแปดขาเนาะ
จ้า
ครับ คันถามันแปลได้ครับ FC
จ้า
คันถา FC แปลได้ตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกนำเนาะครับเนาะ เอาทองมีสามดาวบาวทองพูนสิถามหยังอีกครับ
บ่มีหยังครับ
บ่มีหยังถาม
ครับ
มันเพิ่นมาก็หมู่เพิ่นเว้าจังไดบ่ครับนี่
บ่ค่ะ เพิ่นก็มานำกันซื่อซื่อค่ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะหมู่อีกมาสองคนผีก็คือศูนย์ อาจสิศูนย์มากก็ได้ <laughs> เอาแฮงเว้าไปหลายตัวเนาะครับ FC เนาะมันก็หลายตัวก็เอาตามที่น้องแอนเพิ่นบอกนี่แหละครับ FC เพราะว่าเพิ่นบอกแล้วคันถ่ายอยากแปลเอากับเตากับแปลครับ อันนี้โอ้ตรงหน้าน้องแอนงามเขางามเนาะน้องแอนเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมนี่ล่ะ มีหยังอีกครับ
มีแค่นี้ค่ะ
มีแค่นี้สั้นๆครับท่านผู้ชมฝันสั้นๆได้ใจความครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับน้องแอนขอบคุณครับสวัสดีครับครับผม
ขอบคุณน้องแอนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องแอนค่ะค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของน้องแอนค่ะ เลข3โตวเนาะค่ะที่น้องแอนเพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นอยู่หลังเตาค่ะท่านผู้ชมก็คือเลข742 742เนาะค่ะส่วนเลข2โตวค่ะที่น้องแอนเพิ่นเห็นอยู่หลังเตาคือกันค่ะก็คือเลข6969งวดวันที่16ตุลาคม2566ค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องแอนเนาะค่ะที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังก็อย่าลืมตัดเลนเด้อค่ะตัดไปตัดมากลับหน้ากลับหลังเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับน้องแอนค่ะค่ะ อย่าลืมว่าเก้ากับ6เป็นตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชม รอบนี้อาจสิมาเก้าเก้าก็ได้ค่ะก็อย่าลืมกลับหัวเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ